ครับผม ถ้าเกิดใช้คอมพิวเตอร์ไปแล้ว ปรากฏว่ามันฟ้องว่าฮาร์ดดิสก์เต็มนะครับ อย่างเงี้ยครับ อยู่ดีๆฮาร์ดดิสก์ก็เต็ม แดงมาเลย แล้วเราก็ เอ๊ะ ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมอะไรเข้าไปเพิ่มเติม ทำไมใช้ไปแล้วมันเต็ม มันต้องมีอะไรโผล่เข้ามานะครับ ก็วิธีเช็คง่ายๆครับ มันมีโปรแกรมเล็กๆ ที่ชื่อว่า Folder Size ครับ โฟล search ใน Google นะฮะ Folder Size เนี่ยฮะโปรแกรมเล็กๆ ไปโหลดจากไทยแวร์ก็ได้ SourceForge อะไรก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้เลยครับเนี่ย ใช่เลยเนี่ย แล้วก็กดดาวน์โหลดมาติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จเราก็จะได้โปรแกรมมาเป็นโปรแกรมประมาณนี้ ผมติดตั้งแล้วนะครับ Folder Size นี่นะฮะ เนี่ยหน้าตานี้เลยครับ ติดตั้งเสร็จก็รันมันขึ้นมาครับ อืม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาไขข้อสงสัยครับ กดปุ่ม play ฮะ เนี่ยครับ สแกน select drive ครับ คือ drive drive C ครับ เมื่อกี้ผมสงสัย drive C ก็สแกน drive C ครับ แล้วก็รอ รอ เธอสาวแต่สวยฉันจึงได้รอ อืม เอาแล้วครับ สำเร็จแล้วในที่สุด <laughs> มันก็ขึ้นมาแล้วว่า folder size ฮะ ก็เห็นว่ามันมี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ user เนี่ย Windows ได้เป็นโปรแกรมเรานะครับ อันนี้มากกว่าโปรแกรม Windows อีกเนี่ย อยู่ในโฟลเดอร์ user เนี่ยครับเนี่ยเขียวเนี่ย มันมีอะไรนะ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะฮะ โอ้โห เนี่ย user admin ครับ เพียบเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อ app data นะครับ มันมีอะไรอยู่ในนี้วะ โอ้โหเนี่ยครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ ยี่สิบแปด กิกหรือเปล่า หรือ สองร้อย กว่ากิกวะนะ นี่ครับ ผมเจอแล้ว อยู่ในโฟลเดอร์ temp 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 เข้าไปดูครับ เนี่ยฮะ เจอแล้วครับ ไฟล์ขนาดอะไรเนี่ย สิบ ร้อย ร้อยเมก สิบ กิก อะไรไม่รู้แหละ ผมลบทิ้งอะ ลบทั้งหมดเลยครับ เพราะไฟล์ในไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ temp ไม่ มันไม่จำเป็นอยู่แล้วครับ Ctrl A ครับ กด delete เลยครับ yes ครับ หายหมดแล้วครับ มาดูอีกทีนึงนะครับ this พี ซี อ้าว ก็ยังอันนั้นเหมือนเดิม เอา recycle bin ครับ empty ไปเลยครับปึ๊บ อ่า เป็นไงบ้าง ยังเหมือนเดิม เอ้า เฮ้ยคุณ refresh หน่อยดิอืม อืม user ยัง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่ admin เหมือนเดิม app data เหมือนเดิม local เหมือนเดิม temp เหมือนเดิม เอ้า กูกดลบไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่เห็นลบ ทำไมอะ ทำไมอะเพราะกดลบแล้วมันต้องยังไงอะ กดลบ Are you sure? Yes ลบไปเลยปึ๊บ แล้วไง ต้องกดอะไรอีกเปล่าอะไรล่ะคุณ มันไม่ลบหรอกครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปลบด้วยมือ นะฮะ เออ เนี่ยโฟลเดอร์นี้ เอ่อ locate in Explorer ออกมาเลยครับ ปิ๊ม แน่ ออกมาแล้วครับ ปิ๊ม app local temp โอ้โห พระเจ้าช่วย Ctrl A delete ทิ้งไปเลยนะปรื๊ดอ่า จะลบไหม yes ลบเสร็จแล้วเครื่องพังไปเลยครับ สิบเก้า กิกครับแล้วอ่ามีไฟล์บางไฟล์ลบไม่ได้นะครับ เป็นไฟล์เขียนพวกไม่เป็นไรครับ skip ไป อันไหนลบไม่ได้ก็ skip ไปครับ แปลว่ามันอาจจะกำลังใช้อยู่กำลังทำงานอยู่นะฮะหมดยังอะท่านผู้ชม รอ เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้รอ ถ้าเธอไม่สวยฉันจะไม่จ้อง ถ้าเธอไม่จำฉันจะไม่มอง ฉันจะไม่มอง ให้หัวใจเต้น เธอ ลบไฟล์ทำไมมันช้าเหลือเกินเธอ ครับก่อนตอนนี้นะครับ เขียวแล้วครับ หายไปเยอะครับ หายไปยี่สิบกว่ายี่สิบกว่ากิกนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นนั้นว่า เป็นนั้นว่า นี่มันก็ยังลบอยู่เนี่ย อะไรไม่รู้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ complete เนี่ยยังลบไม่เสร็จนะครับ ก็ช่างมันครับ เอาเป็นว่าหลักๆมันก็ได้มาแล้วนะครับ พื้นที่ได้คืนมาละ ก็ <laughs> ส่วนนี้อาจจะกากบาทหรืออาจจะรอไปเรื่อยๆอะ เสร็จพอดี จบแล้วครับ ก็ได้พื้นที่คืนมาแล้วครับ เขียวแล้ว เออ <laughs> โอเคครับ ก็เป็นวิธีการใช้โปรแกรม Folder Size นะครับ สรุปในนี้มันลบไม่ได้นะครับ ต้องเปิดมันออกมาลบเองครับ ลบด้วยมือ แอบเปิดดูมาอีกทีครับ อะไรนะ locate info in Explorer อีกทีโอ้หายไปเยอะครับ เหลือเท่านี้เองโอเคครับ สวัสดีครับ